ความผูกพัน ที่เราพร้อมเชื่อมโยงถึงกันในเสี้ยววินาที ความรู้ ที่เรามุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้เรียนกันได้ทุกที่ ความสุข ที่เราทุ่มเทให้เกิดขึ้นทุกสถานการณ์ ความมันที่เราต้องให้เข้าถึงกันได้ทุกคน ทรูมูฟเอช เครือข่าย สามจี Plus ที่ครอบคลุมมากที่สุดในไทย ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาไม่เคยหยุด และนั่นคือสัญญา สัญญาณ สามจี Plus ที่ดีที่สุดจาก ทรูมูฟเอช